ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ผมแดงนะครับ ผมอยู่ช่อง Thai Elephant Camp นะครับผม วันนี้ครับเราควานทุกคนนะฮะก็มาตัดข้าวโพดกันนะครับผม ก็จะเป็นข้าวโพดที่ ดีมากเลยนะครับ เพราะว่ายังเขียวอยู่เลยนะครับ จะไม่เหลืองเท่าไหร่นะครับผมนี่ฮะ อันนี้จะเป็นควานทั้งนั้นเลยครับ ที่มาตัดหญ้าในวันนี้นะครับ ตัดข้าวโพดนะครับ ก็ช่วยกันตัดนะครับ ตัดเอาไป ให้ช้างกินนะครับผม
Okay.
นี่ฮะควานทั้งนั้นเลยนะครับผมวันนี้ก็มาสิบกว่าคนนะฮะ เรามาตัดข้าวโพดกันนะครับผม อ่านี่นะฮะ มาดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้าง นี่นะครับผมเนี่ยข้าวโพดที่เราตัดนะครับ ดูฮะ วันนี้ข้าวโพดสวยงามมากนะครับผม เขียวนะครับ นี่ฮะ อันนี้ครับก็ นี่เราจะตัดเป็นกองเป็นกองนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีแผนกอ่าแผนก อ่า มัดนะฮะมัดข้าวโพดเงี้ยฮะแผนกอย่างเงี้ยนะครับ มัดนะฮะดูควานช้างเรานะครับ เฮ้ย ให้ยมาใส่เสื้อกันยาวนี่ ลืมมากอะ เป็นยังบักกายแล้วบักคัดเนาะ นี่ฮะอันนี้ก็ควานช้างดูแลสีดอ ทองเพชรนะครับผม นี่นะครับผม วันนี้เราก็คง ช้างพวกเราก็คงอิ่มนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ เราสลับกันมาตัดข้าวโพดนะครับ ก็จะมีเป็นชุดเป็นชุดนะครับผมสลับกันนะฮะจะมีสี่กลุ่มนะครับผม อันนี้จะเป็นกลุ่มของพวกเราคือกลุ่มหนึ่งอ่ะวันแรกอ่ะเริ่มใหม่นะครับผม ก็มาตัดข้าวโพดที่นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นข้าวโพดที่ เขาบริจาคนะครับ คืออาจจะ ปีนี้ข้าวโพดบริจาคเยอะนะครับ ไม่ได้ราคาอะไรประมาณนี้นะครับผม เนี่ยควานช้างก็ตัดนะครับผม ผมก็ต้องตัดนะฮะก็แวะมาถ่ายวิดีโอ ให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าควานช้างเราก็ไม่นิ่งดูดายนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแลช้าง อย่างเดียวนะครับ ต้องดูแลตัดหญ้าตัดอะไรที่ตัดได้ให้เขาก็ต้องตัดเลยนะครับผม อะไรที่หาได้นะครับ เพื่อให้ช้างได้อิ่มท้องนะครับ ครับผมนี่ฮะ ตัดง่ายนะครับข้าวโพดตัดง่ายกว่าหญ้าอีกนะครับผม แต่ช้างก็กินดีอยู่นะครับ กินดีอยู่ครับ เพราะว่าเราตัดก็ไม่ได้ ทุกวันนี้ช้างก็กินเนเปียผสมต้น ข้าวโพดนะครับผม นะคุณสอน นี่ฮะคุณสอนหน่อยแล้ว
จะโชว์ skill หน่อยนะ
โชว์ skill หน่อยดิ ดูกันตัดดู โชว์หน่อยนะ
ถ้ามือใหม่นะฮะหรือว่าคุณไม่ชำนาญพอคุณจะต้องตัดแบบนี้
คุณ นี่ เชยไปใช่ไหม นี่ฮะ
มันได้ทีละน้อย
ทีละน้อยแบบไหนครับได้เยอะ
แต่ถ้ามืออาชีพแบบผมนี่
อาชีพแบบไหน
มันต้องอย่างนี้
โอ้โห
นี่ ทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย
เอออันนี้สามต้นนะ
สามต้น
ดูนี่หนึ่งสองสามสี่ดูนี่
สี่ต้น
นี่
นี่ระวังระวังขาด้วยนะฮะ โรงพยาบาลโรงพยาบาลไม่มีที่นอนแล้วนะฮะ
ชำนาญฮะ
ตอนนี้
มันไม่มีตลอดเลยนะครับ
โอ้โห
มีดเล่มนี้
<laughs> เออ นี่นะฮะ นี่คุณสอนนะครับผม อ่า สาธิตการตัดข้าวโพดนะฮะ คือตัดแค่ สี่ครั้งก็คือได้หนึ่งมัดแล้วประมาณนั้นเถอะ ใช่ไหม
ทีเดียวเลย
นี่ทีเดียวเลยนะครับผม โอเคนะครับผมนี่เราก็จะต้องตัดหมดเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องหมดแถวนี้หมดเลยนะครับผม นี่ข้าวโพดนะฮะ ก็ ตัดให้ช้างทำเพื่อช้างนะครับผม ไอ้คุณบาน มัดหญ้าสิครับ ห้ามยืนเฉยนะฮะ ที่นี่เรามาทำงานครับ ไม่ให้ยืนเอ็กท่าในทุ่งนานะครับ ห้ามห้ามยืนเฉยๆนะฮะ
ไม่ได้ยินแค่นี้ผมจักตอก
เมื่อกี้ไปไหนครับ คุณบานไปไหนครับ หายตาหายตา ไปซุ่มอะไร อะ
ซุ่มแถวแม่น้ำ
ซุ่มแถวแม่น้ำทำอะไรครับ ขี่เปล่า
อ๋อไปดักซุ่มไปขี้ยังไง คือ ถามตั้งแต่
ตั้งแต่เดินทางนะฮะโอ้โห
ออกรถแล้ว ตั้งแต่เดินทาง
ปวดอึนะฮะ ปวดขี้อย่างนั้นเถอะเออพูดตรงๆ
แถม คือทางอีกโอ้โหคือเดินไปไกลแล้วก็อ๋อไม่ใช่เดินนะคือคือเลยไปไกลมากเลย
หลงทางกันนะฮะ อ่าวันนี้ก็แผนกมัดก็จะมีอยู่
วันนี้ไม่ไม่
อ่าคุณบานนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะนี่ฮะ
วันนี้ไม่ค่อยจะมีแรง
นี่
พูดพูดตรงๆคือไม่ค่อยมีแรง
นี่ฮะ พี่เขาไม่คันเหรอครับ คันไหม คัน แต่ก็สู้อยู่เนาะ <laughs> ก็ถามว่าคันไหมคันนะฮะทำเพื่อช้างก็ ทำไงได้นะครับ ลืมเอามาไหมก็ ลืมเสื้อเสื้อแขนยาวนะครับ คือ ขี้เกียจกลับไปเอาฮะกลับไปเอาได้นะครับ แต่ขี้เกียจนะครับผมอ่าก็ เขาสีทนได้นะครับ ดูฮะ กอดข้าวโพดไม่ใช่ว่าไม่คันนะครับข้าวโพดนี่คันมากเลยบอกนะฮะ ต้องใส่เสื้อแขนยาวอะไรประมาณนี้นะครับนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าได้เวลาที่เราจะแบกกันช่วยกันแบกนะครับ เอาไปกองหน้ารถนะฮะ นี่ฮะเราจะไปกองกันตรงนู้นนะครับ แล้วก็ช่วยกัน โยนขึ้นรถนะครับผมนี่นะครับ ก็ ที่เราตัดกันตอนเช้าเห็นไหมครับผมหมดเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ตัดหมดเลยนะครับ ประมาณ สองไร่นะครับที่นี่เลยนะครับ ว่างอยู่นะครับเนี่ยฮะ ก็เราตัดเราก็ช่วยกันแบกครับอันนี้เป็นหญ้าส่วนรวมครับช่วยกัน แล้วก็หารกันนะครับ นี่นะครับ การแบกก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องแบกไปหาที่รถนะครับที่อยู่รถนะครับแล้วก็ต้องเรียงช่วยกันเรียง หญ้านะครับ ข้าวโพดนะครับผมในรถนะฮะ ถ้าหมดนี้เราก็จะเดินทางกันกลับนะครับ นี่ฮะเราก็ต้อง เอาข้าวโพดนะครับเรียงกันครับให้เต็มคันรถเลยนะครับผม นี่ฮะก็ต้องช่วยกันนะครับผม เอาไงคุณสอน ไหวเปล่า นี่นะครับผมเดี๋ยว ว่าควานช้างของเรานะครับก็ได้ทำเพื่อช้างนะครับเหนื่อยแค่ไหนก็สู้นะครับผม เพื่อ ครอบครัวตัวใหญ่ของเรานะครับ คุณช้างนะครับผม ยามวิกฤตอย่างนี้นะครับโควิดนะครับเราก็ ควานช้างทุกคนนะครับก็มาช่วยกันนะครับตัดข้าวโพด ให้ช้างได้อิ่มท้องกันนะครับผม นี่ฮะคุณสอนนะครับผู้เลี้ยงหญ้าด้านบนนะครับผมแล้วก็ควานช้างทุกคนนะครับ ที่ เอาหญ้าตัดกันช่วยกันตัดช่วยกันเอาขึ้นนะครับผม
ตอบผมนี้
มองกันเด้อ
คุณซื่อ
เด้อไปดีนะ
ซื่อซื่อซื่อจุบหน่อยจุบหน่อย
นี่ฮะ
ปล่อยหน่อย
เราจะเอาขึ้นรถนะฮะดูครับรถสูงขนาดไหนนะครับ
อย่าเข้าปล่อย ฟังปล่อยก็ปล่อยเลยวะ
นี่นะครับก็ ความสามารถเฉพาะตัว มึงรอรับเลยนะเว้ย กูเหนื่อยแล้ว
มาเลย
ยิงรับเลยนะ
อืม
มันต้องอย่างนี้ครับควานช้าง จะแบกหญ้ามัดแค่นี้ไม่ได้นะครับ
เฮ้ย
มันต้องอย่างนี้ มันต้องน่องช้างครับเท่าขาช้างครับผม ขาช้างเท่าไหร่ก็ต้องอย่างนั้นอ่ะ เนี่ยฮะเบาๆอย่างเงี้ยมือเดียวฮะดูดูทุกคน มือเดียว เฮ้ยรับหน่อยน้อง ออกกล้องหน่อยเฮ้ย เห็นไหมฮะ
เวลาโยนมึงไม่ต้องมองกล้องก็ได้มึงมองกูนี่
สู้ๆครับ เหงื่อออกเลยอ่ะปิดเลยเอาละครับตอนนี้เราก็ได้เรียงหญ้าข้าวโพดนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เต็มคันรถนะฮะแต่ไม่รู้ว่ารถจะออกได้หรือเปล่าครับผม อันนี้เป็นสี่คูณสี่นะครับพวินนะครับผม นี่เผานะฮะ นี่ก็ อย่างที่เห็นนะเป็นทุ่งนานะครับก็ จะเปียกหน่อยนะครับผม ฝนตกเมื่อคืนนะครับ เอาละฮะ ยังไม่ทันได้โค้ง ควานช้างเตรียมตัว โอ้โหนะครับเหนื่อยขึ้นหญ้าไม่พอนะฮะวันนี้ต้องได้เหนื่อยกัน อ่าเข็นรถอีกนะครับผม <laughs> ทำไงดีครับ จะเอาลงเอาหญ้าลงอีก นิดนึงนิดนึงนิดนึง โอเคครับ โอ้โหนะฮะโอ้ย โอ้ เอาอีกละ ถอยก่อนถอยก่อน เต็มนะ ไอ้บาน บานดูหน้าเลย เสริมหล่อครับ
เสริมรอแล้วก็ตกแต่งตัวเองด้วย
เอาอีกทีทุกคน จัดไป
น้ำเลยเอาหนึ่งสองสาม
โอ้ โอ้นะครับ นี่ฮะไกลมากเข้า โอ้โหนะครับ โอ้ โอ้โหโอ้โห
ใช่แล้วลบที่
อ่า
คนหยุดนะหยุดได้ใครหยุดนี่
ตะกี้มันไปฮักไง
อ่าคุณบาน
เอ้ยถ่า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 ย อันนี้คือพรางตัวครับ
อ่า
ไปถ่ายนู่น
อ่าเฮ้ยยังมีปัญหาอีกนะครับตอนนี้ โอ้โหลึกเลยทีนี้ ทำไงครับทุกคน
ถอนได้ตึ๊บแล้วพี่
นี่นะครับตอนนี้ก็รถเรามีปัญหาแล้วนะครับติดลมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ ระหว่างการแก้ไขดูครับแต่ละคนก็ดูเหนื่อยๆกันทุกคนนะครับ ดูคุณบานนะฮะ ตอนนี้ก็รถก็ติดลมนะครับ หลุมลึกด้วยนะครับเป็นร่องน้ำนะครับ นี่ฮะ เป็นไงคุณสอนทำไงครับตัวนี้
หาเครื่องทุ่นแรงฮะ
คุณทุนเลย แต่ละคนนะต้องหาวิธีกันหน่อยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ ใส่มัด มัดไม้นะครับผมนี่ฮะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับ ครับ ถอยหน่อยพี่ถอยหน่อย
เดี๋ยวมันจะโดนทรายให้เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่
ป่าดูเอาเปิด
ระวังเอาเลยพี่ไปหน้าเลยบ้านปล่อยปล่อย แรงๆเลย เดี๋ยวเลยเอาเลย แป๊บนึงไปเอาเลยเอาเลย ยูนะยูนะ ไม่ดิ้นเลยเว้ย
ต้องใส่ต่อเพื่อนกันแต่ใส่หัว
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมากินที่ไร่ข้าวโพดนะฮะ ซึ่งรถติดติดลมนะครับวันนี้นี่ฮะ
ติดได้เหรอ
โอ้โหนะครับ
ไม่ใช่ติดลมติดติดขี้โคลน
ติดโคลน เอ้ยเบาหน่อยแบ่งให้คนถ่ายบ้าง
ถ่ายเรื่อยถ่ายเรื่อย
เดี๋ยวก็หมดนะ
ถ่ายหน่อยอีก
มันต้องทายจนจบอ่ะ
โอเคนะครับผมก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับวันนี้มากินใน ไร่ข้าวโพดนะครับ นี่ฮะ
เงากินเนี่ย
นี่ตัดมาหมดแล้วนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผม ตัดหมดแล้วนะครับ รถของเราก็เอาแล้วครับตอนนี้เราก็อันนี้ครับเต็มคันรถแล้วเราก็ใช้รถไถในการดึงออกแล้วนะครับตอนนี้
ก็ปิดบ้านเลยครับ
นี่ฮะคุณบาน โอ้โหก็ขับไปดีครับ
ขอเวลาด้วย
นี่ฮะเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม โอ้โหฮะเต็มคันรถ สู้เปล่าครับ ยกมือหน่อยยกมือหน่อย ยิ้ว
สบายมากเลยครับ
ไป